แล้วจ้าลั่นระฆังวิวาห์กันไปอีกคู่แล้วนะคะสำหรับคู่รักคนบันเทิงค่ะ นางเอกดังค่ะอายกมลเนตรค่ะ และแฟนหนุ่มค่ะ ว่านไฉอคิรักษ์ค่ะ คู่ค่ะจัดงานแต่งกันแบบเรียบง่ายค่ะ ที่บ้านค่ะบรรยากาศภายในงานแต่งค่ะแบบอบอุ่นของนางเอกสาวอายกมลเนตรค่ะ และคุณว่านไฉค่ะ จัดขึ้นภายในบ้านของทั้งคู่ค่ะ ว่านอาย และก็บ้านหลังนี้ค่ะก็จะทำเป็นเรือนหอของทั้งคู่ด้วยเช่นกันค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องและครอบครัว คนสนิทเท่านั้นค่ะที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับทั้งคู่ในครั้ง
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นผมขอบคุณมาก ๆ ที่มางานที่ เราสองคนจัดขึ้นมาที่บ้านนะครับ มันอาจจะไม่ได้สะดวกเท่ากับโรงแรมใหญ่ๆแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นงานที่อบอุ่นมากๆ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่ง
ลุ้น
ที่เอาเรา
หมายถึง
มัน ไม่ใช่หมายถึงว่าที่รับรักของเรา
อ๋อ
ที่อ่ายอมให้เราเป็นแฟนตั้งแต่แรก
ผู้ใหญ่เยอะ
ฮะ
ผู้ใหญ่เยอะ
มันคิดคำไม่ออก สคริปต์ก็ไม่มี
ก็จริงๆค่ะ ไม่มีสคริปต์